รีวิว Shodo Kamen Rider มีตัวละคร มีชุดมือเปลี่ยน อ่า สามคู่นะ มีอาวุธคู่ใจ มีสองอันเลยนะ double คู่แพลฉบับประกอบแล้ว อ่า หล่อรวมกันมาเลยนะ อันนี้ตั้งหากนะจ๊ะ ซึ่งแน่นอนว่าลายโชโดนั้นกับโชโดเป็นคนละลายกันนะครับ แต่ว่านั่นไง โชโด <coughs> ใช้สองกล่องหรือหนึ่งกล่องหรือสามกล่องประกอบเป็นหนึ่งตัวนะครับ ส่วนโชโดใช้กล่องเดียว ซึ่งบางตัวจะมี part เสริม ซึ่งอาจจะต้องไปตามกล่องอื่นๆ หรือบางทีมีมาแล้วอยู่ในกล่องก็มียกตัวอย่างเช่นซอมบี้ตัวนี้นะจ๊ะ ส่วนข้อแตกต่างก็คือโชโดนะฮะ S O D O นี้เป็นลายติดสติกเกอร์ แต่ข้อต่อเขาจะแข็งแรงแน่นสมส่วนมาก ส่วนโชโดเป็นลายที่ทำสีมาแล้วจากโรงงานแต่บางจุดก็ยกอย่างเช่นเข็มขัดอย่างเงี้ยจะทำมาไม่ครบทั้งคู่อยู่แล้ว ไป paint กันเพิ่มนะฮะจากลุงบันไดนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของสเกลเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบแปด หรือประมาณ สี่ นิ้วถึง สี่ นิ้วครึ่งนะครับนะฮะเล่นด้วยกันได้นะนี่แจ้งไว้ก่อนเผื่อใครงงว่าเอ๊ะมันเล่นด้วยกันได้หรือเปล่าพี่ย้ำว่าเล่นได้นะ อย่าลืมมาสะสมกันเยอะๆนะครับ และปิดท้ายนะครับทุกออเดอร์นะฮะเรามีการ์ดทั้ง Decade และกันบาไลท์แบบนี้เรามีให้ทุกออเดอร์ ส่วนใครจะได้อะไรอย่ามาลืมรีวิวกันนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีฮะ กิ๊กกิ๊ก